ในห้องน้ำแล้วก็แกะ
เอาลองแกะดู
ของเล่นประกอบใช่แต่แล้วก็มีเสียงตื่นเต้นที่สุดคือเสียงเคาะประตูปักปักปัก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น เออใครอะ
ใช่ป้าเป็นพี่พี่สาวแม่แบบ
เออ
อ่า
เหมือนรู้ว่าเรานั่นมาเพราะว่าโรงเรียนน่าจะโทรมาบอกอะไรเงี้ย
รู้แล้ว
เออ
ครับก็เลยเอาเรามาแล้วก็โดนสวดโดนโดนว่า
อืม
โดนตีไหม
อืมจำไม่ได้ไม่น่าจะโดนตีแต่โดนว่าที่โรงเรียนก็เรียกพ่อแม่ไปคุยจำความไม่ค่อยได้มันนานมากแล้วแล้วก็
อืม อ่า
ให้เราอ่ะน่าจะออกมั้งเพราะไม่รู้รู้รู้ตัวอีกทีคือเหมือนถูกส่งมาเรียนออสเตรเลียแล้ว
รู้ตัวอีกทีคุยกับจิงโจ้อยู่เลย
ใช่กำลังคุยกับจิงโจ้
คุณเนี่ยโดนย้ายไปเรียนเมืองนอกเหตุเพราะว่าคุณเนี่ยไปขโมยของ
เฮ้ยเขาเป็นขโมยเหรอนี่
ขโมยคนอย่างคุณยังต้องขโมยของหน้าโรงเรียนเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ได้เล่าที่ไหนเลยนะไม่ที่
มันขโมยอะไร อืม
เออ
นี่ที่แรกเหมือนแบบตอนเด็กมากๆประมาณปสองปหนึ่งปสองคือเป็นคนที่ชอบของเล่นมากแล้วแบบที่บ้านอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ซื้อของเล่นให้อะไรเงี้ย
ครับ อืม เออ
ก็เลยอยากได้แล้วก็เหมือนแบบเพื่อนที่โรงเรียนอ่ะเหมือนนัดกันไปอะไรเงี้ยเด็กๆอ่ะเอออยากได้แล้วไม่รู้ทำไงก็ไปเอาของเล่นที่ร้านของเล่นหน้าโรงเรียน
อ่า อ่า อ่า
เรียกว่าหยิบแล้วก็กลับบ้านเลย
เรียกเรียกว่าหยิบไม่ได้ขโมย
เออมันคือขโมยแหละเราหยิบแล้วไม่ได้บอกเขา
เออคือคือ
ไม่แล้วแล้ว
ของมันใหญ่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใหญ่มันเป็นแค่กล่องเนี้ยมันมันเป็นของเล่นล็อกแมนสมัยก่อนเล็กๆอะไรเงี้ยห้าร้อยบาทอะแต่ว่าเราก็
อ่า
ห้าร้อยเยอะนะ
ไม่ เราเราไม่ได้มีเงินซื้อเราก็เลยแบบว่าเพื่อนอะก็ชวนชวนกันไปแล้วก็ไปแล้วก็กลายเป็นว่าเขามีกล้องเราก็ไม่รู้ไง
อ่า
อ๋อ
ว่าเราเด็กมากอะปหนึ่งปสองอะไรเงี้ยก็ก็เลยโดนครูเรียกไปแต่ก่อนครูจะเรียกไปอะวันนั้นที่เรากลับบ้านไปเราก็ไปอยู่ในห้องน้ำแล้วก็แกะ
อ๋อ อืม เอาลองแกะดู
ของเล่นประกอบใช่แต่แล้วก็มีเสียงตื่นเต้นที่สุดคือเสียงเคาะประตูปักปักปัก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น เออใครอะ
ใช่ป้าเป็นพี่พี่สาวแม่แบบ
เออ
อ่า
เหมือนรู้ว่าเรานั่นมาเพราะว่าโรงเรียนน่าจะโทรมาบอกอะไรเงี้ย
รู้แล้ว
เออ
ครับก็เลยเอาเรามาแล้วก็โดนสวดโดนโดนว่า
อืม
โดนตีไหม
อืมจำไม่ได้ไม่น่าจะโดนตีแต่โดนว่าที่โรงเรียนก็เรียกพ่อแม่ไปคุยจำความไม่ค่อยได้มันนานมากแล้วแล้วก็
อืม อ่า
ให้เราอ่ะน่าจะออกมั้งเพราะไม่รู้รู้รู้ตัวอีกทีคือเหมือนถูกส่งมาเรียนออสเตรเลียแล้ว
รู้ตัวอีกทีคุยกับจิงโจ้อยู่เลย
ใช่กำลังคุยกับจิงโจ้เลย
ไม่ถ้าเขาจะให้คุณออกแปลว่าคุณโดนทันบนอยู่นะคุณต้องผิดอะไรหลายๆเรื่องรวมกัน
อ๋อใช่
มัดรวมกันถึงจะโดนออกนะ
ไม่ไม่ไม่มีเรื่องอื่นเลยครับ
แสดงว่าที่บ้านให้ออกเอง
อ่าน่าจะน่าจะเป็นที่บ้านให้ออกเองแล้วก็เหมือนแบบคงแบบอยากดัดสันดานให้ไปอยู่กับป้าที่ออสเตรเลียอะไรเงี้ยจริงๆถ้ากลับมาคิดตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นของเล่นนำพาชีวิตเราให้
อื ม อ่า
ไปอยู่ตรง
ไปเรียนออสอะไร
ให้ไปอยู่ตรง
โน้น
เงี้ยก็ทำให้เราได้ได้เปลี่ยนชีวิตไปอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยครับก็
อื ม
คุณไปอยู่นู่นคุณโดนบูลลี่ไหมเอเชียอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อมีมีมีก็จะมีแบบว่าเพื่อนเกาหลี
อืม
อืม
เขาจะดึงคอเสื้อกับทุกวันแล้วก็เฮ้ยจุกเลยแบบอยากตายเหรออะไรเงี้ย จะเป็นเกาหลีอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่
ครับ
อ่า
แล้วก็เรียนอยู่ห้องเดียวกันก็จะโดนบูลลี่บ้างก็
โดนจากเกาหลีเนี่ยนะ
เกาหลีใช่
ก็เอเชียก็เอเชีย
ใช่ทุกวันนี้ยังจำคำหยาบที่เขาพูดได้อยู่เลยไม่รู้พูดออกได้
อืม
อันนี้ลองพูดพูดลองพูดมา
ป่ะแต่ว่า เออเออชิ กี้อย่างเงี้ยพูดคืนนี้คือหยาบมากสำหรับคนเกาหลี
ชิมันก็จะมันจะมันจะกี้
ใช่จำจำได้ประโยคนี้แม่นตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้เพราะเขาจะดึงคอเสื้อกับทุกวันแล้วก็เฮ้ยจุกเลยแบบอยากตายเหรออะไรเงี้ย
อ่า
เอออะไรเงี้ยก็
อ๋อ
เฮ้ยคุณพูดเกาหลีได้ด้วยเหรอ
มีบ้าง ได้แค่นี้ครับที่มันด่าที่มันด่าก็
ก็จำ
จำไปที่มันด่าได้อย่างเดียวอย่างอย่างอื่นไม่ไม่พูดไม่ได้
ก็มันพูดทุกวันไง
แล้วเวลาเจอเพื่อนเกาหลีที่โรงเรียนตอนกลับมาไทยก็จะคุยกับเขาได้ได้แค่นี้แหละเพื่อนบอกเอ้ยยูพูดชัดนี่หว่าเออ
อ่า
เออ
โดนด่าทุกวันไงตอนอยู่ออสอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเขาส่งคุณไปดัดนิสัยที่นู่นอ่ะมันดัดนิสัยได้จริงไหม
เออ
ก็ดีดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
หรือไปขโมยจิงโจ้ หมีโคอาล่าที่นั่น
หลังจากนั้นไม่มีหลังจากนั้นไม่มีการขโมยอะไรอีกเลยเพราะว่า
โดนค้นในกระเป๋า
เออ
รู้สึกว่ามันเป็นตาบาปที่เหมือนพอพอ
ฝังใจอ่ะ
ด่างพร้อย
ผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่เห็น จับได้ว่าเราทำแบบนั้นแล้วเห็นความเสียใจของเขาอะเราเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำมันมันมันมากอะไม่ดีอะ
อืม
อืม
คือแบบไม่ดีมันแย่มากๆอะ
มันมันตอนนั้นมันแค่อยากแค่
เออใช่ด้วย
มันเราไม่รู้หรอก
ด้วยด้วยความที่แบบอาจจะเด็กด้วยแล้วเพื่อนด้วยหรืออะไรเงี้ยชวนกันไปมันแบบเออโอเคอย่างเงี้ยก็อันนั้นเป็นสิ่งที่จดจำอย่างหนึ่งในชีวิต
เออมันเนละโลไป อืม